วันนี้ผมพาท่านมาพบกับยาริสเครื่อง 1,200 รุ่นสปอร์ตพรีเมียม หลังคาดำ ตัวรถสีแดง ล้อแม็ก 15 นิ้วครับ สีสวย พร้อมใช้งาน ตัวไฟท้ายก็เป็นเหมือนกับรุ่นใหม่ รถคันนี้ โตโยต้าชัวร์รับประกันให้ท่าน 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร ลองชมดูนะครับ ว่ารถคันนี้สภาพดีมาก เพราะวิ่งเพียง 6,000 กิโล เป็นไมล์แท้ๆ 6,000 กิโลเท่านั้น รถพร้อมใช้งาน ท่านสามารถเอาไปใช้งานได้ทันที เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ผมพามาดูภายในของรถยาริส 1.2 พรีเมียมคันนี้ รถคันนี้ไมล์ 6,000 กิโลเมตร พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบสตาร์ทเป็นแบบ keyless กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้าและสามารถพับได้ กระจกไฟฟ้า 4 บาน วิทยุเป็น LCD รวมทั้งระบบแอร์เป็นดิจิตอล เบาะภายในเป็นเบาะหนังสีดำ ขลิบด้วยด้ายสีน้ำเงิน ภายในใหม่มากครับ หลังคาเพดานสูง สำหรับคนที่มีความสูง 180 ก็สามารถขับได้ ภายในใหม่ แทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยครับ เพราะคันนี้มีไมล์เพียงแค่ 6,000 กิโลเมตรเท่านั้น เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูที่ห้องเครื่องนะครับ เรามาดูทางด้านห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน 1,200 ซีซีนะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT ท่านดูนะครับว่ารถคันนี้สวยงามมากนะครับ ตัวถังสีเดิมๆทั้งคันนะครับ ไมล์เพียงแค่ 6,000 กิโล เราจัดราคาโปรโมชั่นวันนี้เพียงแค่ 499,000 ท่านคงจะหารถที่สวยๆอย่างนี้ไม่ได้ง่ายๆนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากยาริสตัวนี้ด้วยกันนะครับ 1.2 Sport Premium สีแดงหลังคาดำ ขอบคุณครับ